ครับ สวัสดีครับ คุณแม่ได้หยัง
โอ้ย มาหาเก็บผักไปลวกกับแก่วกุ้ง
โอ้โธ่ โธ่ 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 กินลวกผักติมื้อนี่
ลวกผัก
โธ่ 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 บักโม่บักแตงพี่น้องเอ้ย บาดนี้กินผักสดๆ ออกจากสวนเลยเนาะแม่เนาะ
แม่น
โอ้ น่ะผักเราเต็มกะคุ โอ้ ผักคืองามแต่คุณแม่
เออ เอา
โธ่ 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 โธ่
ขี้ควายขี้งัวนี่แหละมาใส่
โพดโพบักโม่บักแตงแต่พี่น้อง บาดนี้เพิ่นได้กินผักสดๆ เลยได้เก็บอยู่เฮือนเฮา บักแข้งบ่เอาติแม่ คืองามแท้บักแข้ง เบี้ยแล้วบ่ กินหลายๆ เบี้ยบ่ ต้านมะเร็งนี่แม่นี่มาละ อันอิหยังก็ลืม บักแข้ง เขาว่าต้านโรคมะเร็ง ข้างหม้อเฮ็ดหยังซั่นนี่
สิลวกผักอันนี้
โอ้ เพิ่นสิลวกผักเนาะคุณแม่เนาะ
ผักกระโดน
ลวกกินกับอิหยัง
แจ่วกุ้ง
โอ้ แจ่วกุ้งที่ไปหามื้อ
กินแล้วข้าวค่ะ
กินแล้วเด้ ไปหามื้อเช้านี่บ่
เออ แม่ซ้อน 2 บาทนึงได้ แม่ก็ขึ้นมา แม่นั่ง โอ้ สิบเอ็ดก่อนสิโดน แจ่วแลง สิบเอ็ด
เออ น้องตั้งเด้อซั่นน่ะ
เฮ็ดรถอยู่ในหั่นแหละ
โอ้ เฮ็ดอันมอเตอร์ไซค์บ่
มอเตอร์ไซค์มันนั่น น้ำมันมันเยิ้ม
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เคยเบิ่งว่ากูกินมันบอกนี่แม่นยังนะ
เออ เออ ให้เพิ่นเฮ็ดเอา แต่งเอา
แล้วก็บอกเพิ่นให้อันเปลี่ยน
แม่เพิ่นก็ลวกผักอยู่เนาะ
อันนี้ต้องมีย่าง
โอ้ นั่นเกี๊ยวเตี่ย
จัง
ป๊าดโธ่ เกี๊ยวพี่น้อง อันนี้ผักอิหยังก็แม่
ผักไอ้มัน 5 นาทีแล้ว แล้วก็ผักบวบกับผักแค
อันเจ้ากี้นี่มันหยังก็ผมลืม
อ๋อ ข่า
ข่า ข่าพี่น้อง โอ้ย เว้าไปเว้ามาก็ลืมเลย หลงสน เออ หลงสนหลงเส้นไปซั่นเด้อ เออ เดี๋ยวเพิ่นลวกผักอยู่เนาะ คุณแม่เพิ่นลวกผักอยู่แล้ว
ลวกสุก เปลือกไว้ได้
พ่อเด่น พ่อเด่นไปเก็บบรรยากาศ อันรักต่างวัยมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นอยู่เพิ่นกินจั่งใดเนาะ วิถีชีวิตของเพิ่น พ่อเด่นก็มาเก็บให้เบิ่ง เก็บภาพให้เพิ่น คุณแม่เพิ่นก็เฮ็ดแนวกินกินเช้าเนาะ ตอนนี้เนาะ เพิ่นมาแต่
เช้ามันก็เป็นเที่ยง
เช้าก็เป็นเที่ยงละ สวยแล้วล่ะ
กินแล้วล่ะวะ
มันนั่น ตอนนี้มันก็
กินแต่ 4 โมง เขียดหลายกะ
ประมาณ 4 โมงเนาะแม่ เดี๋ยวนี้เนาะ
กินแต่เขียดหลายก็บ่อยากหั้นนะ มันเลยเปลี่ยนอากาศ ไปหา โอ้ เปลี่ยนบรรยากาศแหน่ ไปเปลี่ยนกับข้าวแหน่ กินแต่อย่างเดียวมันบ่คัก ก็เลยไปเอา
เพิ่น
ซ่อนลูกฮวก ไปซิดเบ็ดบาด
เพิ่นดูหาอยู่หากินเนาะ
กุ้งมันกินซ้า มันอิ่มแล้ว กุ้งอยู่หนองก็บ่อึด มันเลยอิ่ม <laughs> มันเลยอยากกินของแปลกๆ เอาไปกึบเอากึบเอาจนว่า กึบเอาหาบ่ติดได้
ว่า
ทกบ่ถืกมันรอกิน
มันตอด มันตอด
มันตอด ตอด ตอด มันบ่ตอดดึง มันตอดลอยๆ มุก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  แล้วก็ขาดออกไป
คุณแม่เพิ่นขยันหากินเนาะพี่น้องเนาะ น้องตั้งเพิ่นก็อยู่ในเฮือนเพิ่นล่ะ พ่อเด่นบ่ได้เข้าไปถ่ายเพิ่นดอกเด้อ เพิ่นเฮ็ดกุ๊กกัว เออ เฮ็ดกุ๊กกุ๊กกัวๆ อยู่หั่นเนาะ เบิ่งคุณแม่เฮ็ดแนวกินไปก่อน
เพิ่นอันนะ
จักหน่อยพ่อเด่นสิเอิ้นลาวมาโชว์โตดอก จักหน่อยก่อน
อาบน้ำก่อน มันบรรยากาศดีๆ กกไม้งามๆ หาเอาทางดอนเราเข้า หรือว่าทุ่งนาปัง หรือว่าไปทางนาดอกไม้บ่อนเฮาไปพุ้นหญ้าพุ้น
ใส่แนวกินเจ้าแม่ เพิ่นเจ้าสิกินกับ ไปเบิ่งแนวกินคุณแม่เพิ่นเด้อ
ตักใส่ถ้วย
น้องตั้งก็บ่เปิดประตูฝั่งนั้น บ่ฮ้อนบ่
บักคิวมันเอาไปกินเล่นนี่ มันเอาไปจ้ะ
เออ มันกินแบบนี้ สร้างมันครับ
มันบ่ มันเข้ามันกินกับหยัง
ข้าวมีอยู่ แนวกินผมซื้อมาไว้
ของแม่มันเหนื่อย ของแม่ข้าวปั้นน้ำมัน มันก็ปั้นบ่ได้ บ่ติดกันเลย อุ่นแต่ข้าวเย็น ข้าวเย็น ข้าวเย็นหั่นนะ
<laughs>
เสียดายเลยเนาะ
เออ
เหนื่อยก็กินข้าว
เออ
เสียดาย ถ้าหมามันก็กินหัวอาหาร
เออ ผมซื้อเพิ่นลาบอิหยังหมูมาแต่เมื่อคืนนี่ บัดนี้ผมอุ่นไว้ ผมใส่ตู้เย็นไว้นี่ล่ะ ผมได้อุ่นไว้ ถิ่มไว้ถ้วย มันก็ไปจ้ำอยู่
บ่จะให้มันกินกับข้าว
ลาบปลาบ่ คือลาบหยังนี่ล่ะ เออ เพิ่นบ่นอนน่ะ เพิ่นนอนเดิก เลยจ่อย ทั้งเพิ่น
มันมากินกับ
เออ ทั้งเพิ่นยืดห่างเนาะพี่น้องนี่เนาะ แจ่วกุ้งคุณแม่เนาะ เพิ่นกินง่ายๆ เด้อพี่น้อง
อันมันยืดห่างนำนี่นะ
เออ เพิ่นกิน
หมูมันก็จ่อยคือกัน
เพิ่นเป็นบ่าว เพิ่นสิเป็นบ่าว เพิ่นก็ยืดห่าง อันนั้นแม่นหยังแม่
ใช่ นั่น เขียดแม่ปิ้งไว้
โอ้ เขียด
เขียดไป
เขียดก้าน เพิ่นก็สิกินกับปิ้งเขียด
แม่มักปิ้ง
กับลวกผักเนาะพี่น้องเนาะ อาหารเพิ่น
อันนี้หั่นปิ้งข้าวเกรียบไว้กิน
อันนี้ก็ผักกระโดนเนาะ
เออ ผักกระโดนอยู่สวน
ผักกระโดน
มันปลูกขึ้นเลย ผักกระโดนนั่น เขาเอิ้นผักกระโดนป่าเนาะ
กินเมี่ยงคักขนาดเด้นี่พี่น้อง
หั่นแหละ พุ้นล่ะเป็นพุ่มใหญ่คือหยังนี่ ต้นหนึ่งอันอยู่นี่เขาไถออก เป็นพุ่มใหญ่ ใต้อันนี้
อันนี้ก็คือลวกผักแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เออ แม่สิจีอันนี้ไว้ละบาดนี้ ไว้กิน
เออ เอากี้ เออ
จีอัน
ข้าวเกรียบ
ข้าวเกรียบบ่าวเนาะเพิ่นฝาก
สวัสดีครับน้องตั้ง เออ เฮ็ดหยังอยู่น้อ
กำลังอันเบิ่งปลั๊กน้ำมันรถ น้ำมันรั่วหม่องใด
เออ มันซึมเนาะ ครับ ครับผม เนี่ยเพิ่นก็อยู่นำกันอยู่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าถามหาเด้อบัดนี้เห็นเนาะ <laughs> คร้านตอบคอมเมนต์นะ ก็เลยบอกเอิ้นออกมาก่อน เออ เพิ่นก็เฮ็ดอยู่เฮือนอยู่ซานเพิ่นนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ จักหน่อยก็สิพักผ่อนเนาะแม่เนาะ เพราะว่ามันก็ฮ้อนแดด มันเฮ็ดหยังบ่ได้ดอก ช่วงนี้มันก็เมื่อยก็ล้า กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็เพิ่นพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ คลิปนี้พ่อเด่นก็สิไว้ส่ำนี้เนาะ คลิปหน้าจั่งพ้อกับน้องตั้งกับคุณแม่ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เอา บ๊ายบาย สวัสดีครับผม